เราคลิกประเทศไทยก็ที่อยู่ตรงนี้อันนี้เห็นไหมครับกรอกเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเป็นข้อมูลเก่าที่เราเคยกรอกไว้นะครับแต่เห็นไหมครับเป็นสัญลักษณ์สีแดงขึ้นก็คือง่ายๆว่าให้กรอกเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับข้อมูลที่อยู่ตรงนี้นะครับเราพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยเห็นไหมครับพอเราเปลี่ยนแปลงเป็นภาษาอังกฤษหลังจากนั้นกดถัดไปได้เลยครับ โอเคครับมาที่หน้าสนธิสัญญาภาษีครับไทยและสหรัฐอเมริกา ให้กดคลิกคำว่าใช่ฉันได้รับสิทธิ์อัตราลดลงแล้วก็คลิกฉันพำนักอยู่ในประเทศนี้ก็คือประเทศไทยให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็เงื่อนไขและอัตราพิเศษคลิกได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมกรอกไปแล้วนะครับอัตรา 5% คลิกในฐานะพลเมืองผู้เสียภาษีตรงนี้นะครับเป็นวรรคหนึ่งอัตรา 0% แล้วก็คลิกค่าสิทธิภาพยนตร์และทีวี ก็คลิกอัตราที่น้อยที่สุดก็คือ 5% เท่านั้นเอง หลังจากนั้นนะครับให้คลิกคำว่าถัดไปได้เลยนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับเขาบอกว่าคุณได้ดำเนินกิจกรรมและบริการสำหรับ Google ในสหรัฐอเมริกาหรือคาดว่าจะดำเนินการในอนาคตหรือไม่คลิกคำว่าไม่แล้วก็ให้คลิกคำว่าฉันขอรับรองว่าบริการที่มีต่อ Google นะครับให้คลิกตรงนี้ได้เลยหลังจากนั้นคลิกถัดไปได้เลยครับหลังจากนั้นนะครับเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ให้ติ๊กได้เลยแล้วก็ ติ๊กว่าฉันยอมรับข้อตกลงนะครับการนำส่งเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับคลิกถัดไปได้เลยนะครับ ก็ให้ดูรายละเอียดนะครับว่ากรอกข้อมูลรายละเอียดถูกต้องหรือไม่ หลังจากนั้นคลิกคำว่าฉันยืนยันว่าได้ตรวจสอบเอกสารภาษีเรียบร้อยแล้วและเมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วให้คลิกถัดไปได้เลยครับ เมื่ออ่านรายละเอียดตรงนี้แล้วนะครับแนะนำให้อ่านรายละเอียดครับหลังจากอ่านรายละเอียดเรียบร้อยแล้วให้คลิกฉันขอรับรองเอกสารครับ คลิกคำว่าข้าพเจ้าขอรับรองโดยยินดีรับโทษ ต่อไปเลื่อนลงมาด้านล่างได้เลยครับ หลังจากนั้นให้คลิกคำว่าใช่ฉันคือผู้รับผลประโยชน์ที่มีชื่อในส่วนข้อมูลประจำตัวผู้เสียภาษี หลังจากนั้นนะครับตรวจสอบนะว่าเป็นชื่อของเราหรือไม่นะครับถ้าใช่ก็คลิกส่งได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเอกสารที่ยังขาดนะครับก็คือต้องอัปโหลดเอกสารไม่ว่าจะเป็นใบขับขี่หนังสือเดินทางบัตรประจำตัวประชาชนผู้เสียภาษีนะครับหลังจากนั้นคลิกอัปโหลดได้เลยครับ หลังจากนั้นคลิกคำว่าส่งเอกสารนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราคลิกคำว่ารับทราบนะครับ อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับตอนนี้เราแจ้งรายละเอียดเรียบร้อยครับ ถ้าผ่านแล้วจะขึ้นคำว่าอนุมัติแล้วนะครับแล้วเราสามารถรับรายได้ได้เลยนะครับประมาณนี้ครับ สำหรับวิธีการเราก็แนะนำไปแล้วครับก็การทำในคอมพิวเตอร์เนี่ยจะละเอียดมากกว่าในมือถือนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยแนะนำวิธีการทำผ่านคอมพิวเตอร์ครับอย่าลืมไปกรอกข้อมูลภาษีนะครับก่อนที่จะหมดอายุในวันที่ 31 ธันวาคม พ.ศ.
2567 นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าใครชอบวิดีโอดีๆแบบนี้ก็สามารถกดหัวใจหรือว่าคอมเมนต์ใต้วิดีโอของเราได้เลยครับ ตอนนี้นะครับเรารับดูแลการตลาดออนไลน์อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok Line Way Line Business แล้วก็ Google Ads ด้วยครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาปรึกษาสอบถามเราได้ แล้วก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเรื่องปัญหาออนไลน์นะครับ เพราะเรารับดูแลการตลาด แล้วก็รับแก้บล็อกแก้แบนบัญชี Facebook ระงับบัญชีแพลตฟอร์มต่างๆ อยู่นะครับว่าทำยังไงเนี่ยเราสามารถคอมเมนต์เพื่อปรึกษาแอดมินได้ครับ ตรงนี้เรามีแอดมินคอยตอบคำถามอยู่ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ